คุณผู้ชมครับ นี่คือรายงานสุดเดือดที่ทุกคนต้องฟัง วินาทีนี้เรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่หนองหญ้าแก้ว มันยังไม่จบง่ายๆครับ จากการลงพื้นที่ล่าสุด ทีมข่าวของเราต้องตะลึงกับภาพที่ปรากฏ กัมพูชายังคงใช้ยุทธวิธีที่โลกประณาม โล่มนุษย์ที่หนองหญ้าแก้ว ความจริงอันแสนเจ็บปวด คุณลองจินตนาการดูนะครับ ท่ามกลางความตึงเครียดของการเผชิญหน้า สิ่งที่ถูกผลักมาเป็นด่านหน้ากลับไม่ใช่กำลังทหาร แต่คือประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีและเด็ก ไร้มนุษยธรรม โลกต้องไม่มองข้าม นี่คือการกระทำที่เรียกได้ว่าไร้มนุษยธรรมอย่างสิ้นเชิง มันเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ฝ่ายไทยเราไม่ได้นิ่งเฉยครับ เราเรียกร้อง เราประท้วง ผ่านทั้งกระทรวงการต่างประเทศและกลไก เจ บี ซี แต่ภาพที่เห็นวันนี้มันบอกชัดเจน ความร่วมมือยังไม่เกิดขึ้น คำถามคือ รัฐบาลกัมพูชาทำแบบนี้ได้อย่างไร พวกเขาเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์มาเป็นเครื่องมือได้อย่างไร คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับการใช้โล่มนุษย์ในสถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้ คอมเมนต์มาเลยครับว่าคุณรู้สึกอย่างไร กดไลค์ให้ข่าวด่วนของเรา และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพราะเราจะเกาะติดสถานการณ์นี้จนกว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น จำไว้ ข่าวจริง ต้องช่องนี้เท่านั้น